สวัสดีครับผมนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมหนึ่งขั้นแข็งครับทีมงานเหยาะแหยะ ฟิชชิ่ง วันนี้ผมจะพานานานะครับมาทำตะกร้อตกปลาแบบนี้เนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ ทำไว้ใช้เองนะครับผม ต้นทุน ไม่แพงด้วยลวดอลูมิเนียมครับซื้อมาจากฮาร์ดแวร์ เอ่อเส้นนี้ ผมไม่ทราบราคาแล้วซื้อมานานแล้วครับพอดี ลือของเข้าไปเห็นเนาะ เคยทำใช้นานแล้วแหละครับตะกร้อแบบนี้ ทำใช้เองครับ เสียเวลาแต่ประหยัดต้นทุนนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับ อ่ะโอเคนะครับผม เริ่มแรกครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ของผมครับจะมีคีม คีมใหญ่นะครับอันนี้คีมทั่วไปนะครับคีมใหญ่ๆเลย แล้วก็คีมตัด คีมปากจิ้งจกเล็กครับผม แล้วก็ไขควง แล้วก็ ลวด นะครับ ลวด สัตว์อันนี้เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่ลวดสแตนเลสเนาะ ถามว่ามันเด้งได้ไหมมันก็ เด้งได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างนี้ โอเคครับผมเราไปดูขั้นตอนการทำเลย เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกนะครับผม เราวัดก่อนเลยครับ ลวดตรงๆเนาะ ของผม ผมจะวัดประมาณ หนึ่งคืบนิ้วกลางนะครับผม ผมก็ไม่ได้ กะขนาดความยาวขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนเนาะประมาณนั้น เราก็ใช้คีมตัดเลยครับ ตัดออกมา เราก็จะได้แบบนี้ นะครับเป็นลวดเป็นเส้นอย่างนี้เลย แล้วนะครับ เห็นหัวเห็นหัวตรงนี้ไหม อันนี้เป็นไขควงเช็คแลมนะครับไขควงวัดไฟเนาะ เรามาทาบอย่างนี้เลยครับ ทาบใส่กันอย่างนี้ แล้วก็เอาครีมครับ หนีบปลายเลย ครีมนี้เสร็จปุ๊บครับ ม้วนครับผม ม้วนไปก่อน ม้วนเข้าไปก่อนครับหนึ่งรอบ จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมใหญ่ครับแต่งทรงให้มันนิดนึง จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะ ทำคนเดียวครับ โอเค จะได้แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับ เอาวางนะครับ ครีมหนีบครับผม แล้วก็หมุนครับ หมุนมาเลยครับหมุนให้ได้รอบนึง แล้วก็พอ หนึ่งรอบ แล้วก็ จัดทรงครับ ตัวนี้เป็นรูๆเนาะ ไปครับ ได้แบบนี้ก่อนนะครับ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ เราก็จะมาใช้ ตรงตูดของไขควงเช็คแลม ขั้นตอนนี้ครับ วางท่าแบบนี้นะครับผม แล้วก็หมุนเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ อันนี้มันจะบิดไปอย่างนี้เราก็บิดกลับครับ บิดไปอย่างนี้ ครับพอได้อย่างนี้แล้วก็ถอดออกมา ครับพอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะ คีมตัวเล็กครับทีนี้ จะจัดทรงโดยคีมตัวเล็ก ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ม้วนมันเข้ามา ม้วนมันมา ประมาณนี้ครับ พยายามให้รูสองด้านนี้นะครับ พยายามดัดให้มันตรงกันเนาะ ตอนนี้เป็นตะกร้อครับเวลาที่เราปั้นเหยื่อ มันจะได้ไม่เอียงครับ จะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้ก่อนครับ จะขี้เหร่ไงช่างมันครับตอนนี้เรา แค่จัดทรงดัดให้มันเป็นขดๆก่อน จากนั้นครับ ดึงมันออกมาครับ จะเริ่มเห็นเป็นรูปทรงของตะกร้อใช่ไหมครับ ดึงออกมาก่อนเลย ไว้ประมาณนี้ก่อน หลังจากนั้นครับใช้ครีมเล็กครับผม ค่อยๆทางออกมาเนาะ ทางเลยครับ ทางด้านนี้ จุดไหนที่เราไม่ชอบจุดไหนที่เรา ไม่โอเคครับเราแต่งตามใจเราได้
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
ตรงช่วงขดข้างบนจะแข็งนิดนึงนะครับ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
ดูทรงแล้วจะออก มา เออ
'Cause I never wanna play happy families with you, but I
ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พอใจนะครับ
like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
แต่งให้มัน พอดีกว่านี้นิด นึง นะครับ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ครับก็จะได้แบบนี้ ครับเป็น ตะกร้อ ละ
No, I never wanna play happy families with you, but I
จะไม่สวยนะ ครับเพราะว่า
like having you around.
มัน ต้องมอง
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ในกล้องด้วย ครับมองอันนี้ด้วยมัน ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนะ ครับ
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
แบบนี้ครับก็ได้มาหนึ่งลูกส่วนมันจะสูงเท่ากันหรือไม่เท่ากันครับ อันนี้ปรับได้เนาะเพราะมันเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมนี่ครับ
I keep a photograph
ลวดเส้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะซื้อประมาณ
in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
สามสิบบาทนะครับ ลวด ขวดใหญ่เนาะ หนึ่งเส้นก็ทำได้เป็นร้อยลูกแล้วครับ
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
But somebody told me that it's over. I know it's true.
โอเคครับ
You made me happy for a
โอเคครับผมหลังจากที่เราได้ทำตะกร้อ
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
เสร็จไปแล้วนะครับทำเป็นรูปร่างของ ตะกร้อเนาะเมื่อกี้เนาะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอน
Now I don't know
การประกอบให้เป็นรูปตะกร้อครับ
you, you don't know me
อขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนเนาะ
too. Remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
รอบนี้
Now I don't know you, you don't know me too.
รอบนี้ครับก็จะมี หนึ่งครับ
Stars shone in our eyes like the lights of fireplace.
ปืน ไฟแช็กเทียนหรืออะไรก็ได้ครับไฟแช็กธรรมดา ก็ได้
We were obsessed and we felt warmth in our chests.
สองครับ ก้านของอ่า cotton bud นะครับ ที่แค่หูนั่นแหละ
Your heart was full of dreams.
เนาะ
It made you feel extreme.
ทุกบ้านน่าจะมีแหละครับ
Give me a sign
ใช้เสร็จก็ตัดก้านมันออกมานะครับ
if you keep it in mind.
แล้วก็ rivet นะครับ
But somebody told me that it's over.
หัว rivet ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมได้ตอกออกเอาคีมหนีบแล้วก็ตอกออกมาสักครู่
I know it's true. You made me happy for a while.
อันนี้จะเป็นขนาด
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
เอ่ อ
Now I don't know you,
เบอร์ หกนะครับ
you don't know me too.
เบอร์หกขีดห้า
But fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you,
มานะครับเบอร์หกขีดห้า
you don't know me too.
นะครับ
We knew we'd be forever young.
แบบเนี้ย เห็นไหม
Now I don't know
เห็นเนาะ
you, you don't know me too. I knew that love would never die.
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับกล้องซูมหรือเปล่าไม่รู้
Now everybody's on their own.
นะครับ เริ่มแรกครับ
If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me.
เราก็เอา หัวริเวต ครับใส่ไปก่อนเลย
Then our eyes would meet, I would feel my heart beat
ครับ แล้วก็ด้านหนึ่ง
when you looked and smiled at me.
นี้ นะครับ
Back then our love was so strong,
อันนี้ถือว่าไม่ตรงนะครับเนี่ย
we wanted this to go on,
อันนี้เราต้องแต่งครับทีนี้
but now it's only a pleasant memory.
เราก็มาแต่งนิด นึง ให้มันตรงกัน เพราะว่าตอนที่ เราปั้นเหยื่อครับเรามันจะเอียงมันจะอะไร
If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me.
ตามใจชอบเราครับความสวยงามเนาะ
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
แบบนี้ก็ สำหรับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
Now I don't know
ผมเน้นใช้งาน
you, you don't know me
เราใส่เข้าไปเลยครับ
too.
ในการก็
I remember fleeting times when we watched the sparks of
นี้ นะ ครับ
Now I don't know
ไม่รู้ว่าทำเร็วหรือเปล่า
you don't know me.
มองทันไหมครับ ดูทันไหม
When you will be forever young.
นะครับ ชูแบบนี้เลย
Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die.
ครับหลังจากนั้น เรา หลังจากนั้นนะครับเราก็พอได้ แบบนี้แล้วใช่ไหม
Now I don't know
เราก็
you, you don't know me
ไปครับ หล่นหัวมันก่อน
too.
ครับมันก็จะ หัวมันจะบานๆอย่างนี้นะครับ หล่นไปนิดนึงโอเค แบบนี้ครับเราก็ปล่อยมาอย่างนี้เลย มันจะไม่หล่นแล้วนะครับ
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
ครับ อีกด้านหนึ่ง
The truth of
แล้วอีกด้านหนึ่งนี่เราจะใช้ครีมตัดนะครับ
is everybody
อีกด้านหนึ่งนี่จะเอาตัดแบบเสมอเลยเนาะ ตัดเสมออย่างนี้
The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
ปั๊บออก ไป ให้มันเสมอไป เลยครับ
A can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
แล้วก็ออกแรงกดนิด นึง ออกแรงกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลนหัวมัน
Everybody poops. Everybody poops.
แล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วก็ปล่อยปล่อย นี่ครับเราก็จะได้ตะกร้อแล้วครับตะกร้อวิ่งอันนี้จะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ส่วนตะกร้อตายผมยังไม่มีเหล็ก ตัวตรงที่เป็นตรงกลางนะครับ
Some days it's easy, other days it's hard.
แกนเหล็กเนาะ ผมยังหาซื้อไม่ได้
But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead.
นี่นะครับเรา ก็ได้ตะกร้อแค่นี้ครับ ได้ตะกร้อใช้งานแล้วหนึ่งลูก
The destitute and homeless have to do, it's true.
อันนี้ ผมพยายามทำ ช้าแล้วนะ
But even all the wealthy people gotta make do.
ไม่รู้ว่าดู ทันกันไหม
And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later,
นะครับ
everybody poops. Everybody poops. Everybody poops.
อันนี้ก็เป็นสำหรับใครที่อยากลดต้นทุนนะครับ รีเวทถุงนึงก็ ยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาท ถุงนึงก็มี เยอะอยู่นะครับ ทำได้เป็น สี่สิบห้าสิบลูกนะครับ เวลามันขาดเราจะได้ไม่ต้องเสียดายนะครับ ตกปลาตะกร้อลูกหนึ่งก็ สามบาทสี่บาทละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนปิดท้าย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนมาผูกตะกร้อแบบนี้ เป็นตะกร้อที่แบบ กึ่งวิ่งกึ่งตายนะครับตะกร้อตัวนี้เนาะ นี่นะครับ กึ่งวิ่งกึ่งตายแบบนี้ ตะกร้อนี้ผมออกแบบมาสำหรับ เกี่ยวเหยื่อสด นะครับ สำหรับเกี่ยวเหยื่อสดเท่านั้นนะครับผม ฟังให้ดีนะครับสำหรับเกี่ยวเหยื่อสด เม็ดโฟมจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ คลิปหน้าเราเรามาเจอกันกับตะกร้อ อันนี้ทีมงานผมเรียกว่าตะกร้อเทพนะครับ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวพาผูกตะกร้อแบบนี้เนาะ โอเคครับขอบคุณครับผม ครับผมก็จบไปครับสำหรับวิธีการทำตะกร้อเนาะ ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้ผมทำอะไรครับก็คอมเมนต์มาเลยถ้าผมทำได้ก็ จะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ ส่วนต้นทุนของวันนี้นะครับ ลวด สามสิบบาท รีเวทครับยี่สิบห้าบาทครับ ต้นทุนที่ ห้าสิบห้าบาท สามารถทำตะกร้อได้เป็นร้อยลูกเลยครับ ส่วนตะกร้อของวันนี้นะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ ก็กดไลค์กดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับผม กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ครับ พวกเราเหยาะแหยะ ฟิชชิ่งครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ